โอ้ โอ้ โอ้
เอียนครับเอียนพี่น้อง
เอียน <laughs> โอ้ เออโอ้ โอ้ โอ้ <laughs> อะไรงูครับ โอ้ อ่ะสวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะ วันนี้มาดูเจ้าโคมัสุหาปลาไหลกันนะ เขาทำอะไรกันเนี่ย เดี๋ยวไปดูครับ <laughs> โอ้ โอ้ มือ
เอียนครับเอียนพี่น้อง
เอียน <laughs> โอ้ โอ้เยอะเลย อืม เออโอ้ โอ้ โอ้ <laughs> โอ้เยอะมากครับ ตาแกรอ หมดแล้ว เอาดูชัดๆเลยนะ แล้วดูมุมนี้ชัดๆเลย เจอแล้ว
นั่งคอยนั่งไว้นะ
อะไรงูครับ โอ้ โอ้
ไม่นั่งคอยนั่งไว้นะ
<laughs>
โลได้
เออ เพียงงูกินได้เพราะงูนี่ งูลาหม้อ โอ้งู ไหน ไม่มีครับ โอ้โห <laughs> ตะคุบ <laughs> งูแสงอาทิตย์ เออ ไล่ไปเรื่อยๆนะ นี่ เกือบเต็มถังสีเล็กเลย ไม่มี ยังไม่ยอมครับ ไล่ไปเรื่อยๆนะยังไม่มีรู ไอ้ มาลุ้นกันเดี๋ยวมีไหม เหมือนจะมีนะดินนี้นะ อ่ะตากจะเจอแล้ว ได้ไหมครับ โอ้หนูตัวเล็ก ตัวเล็ก หมดแล้วครับ <laughs> ลองดูอีกตรงนี้ไม่แน่นะมันไล่มาเรื่อยครับ มันหนีมาเรื่อยๆนะ ไม่แน่เหมือนกันนะ โคมัสุครับ ไม่ค่อยได้เจอกันเลยนะไม่ประจำการอยู่แต่ห้วยลาดครับอำเภอห้วยลาดนะ เรียบร้อยครับ นี่ ยังรอเหมือนเดิมนะเจ้าโคมัสุครับ ไอ้เยอะนะเกือบทั้งสีเลยปลาไหล โอ้ โอ้งู งูอะไร ไปแล้วงูลายลายลาย นี่ ยังเร็วแรงทะลุนรกเหมือนเดิมเลยครับ อ่าโอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะครับสวัสดีครับ